ดีค่ะ วันนี้เจอกันครั้งที่
สาม
สามนะคะ ครั้งที่แล้วมาเพิ่มจากถุงเงินเป็นถุงทอง
จ้ะ
กับสักกลับไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ถูกหวยรายวัน ถูกโต๊ด แล้วก็ถูกสองตัว แล้วก็ถูกมาเรื่อย ๆ ลูกค้าก็เยอะ แล้วก็มีเงินเข้าตลอดไม่ขาดมือ
มีคนอุปถัมภ์ด้วย
ใช่ จากแบบส่งรายวันเยอะ
จากเป็นหนี้รายวันค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นที่รู้กันว่าหนี้รายวันนี่คือดอกดอก
ดอกวันละไอ้เนี่ย หมื่นหนึ่งก็ หมื่นสอง ก็เบาอะ
เบาลงไปเยอะ
เยอะ
ได้เงินจากโชคลาภด้วย ได้เงินจากคนคนช่วยเหลือสนับสนุนด้วย
ใช่ ใช่ แล้วก็ถูกหวยด้วย
ถูกหวยด้วยนะคะ
<chuckles>
ถูกก็ก็เก๊กเก๊กก็ก็ก็เป็นเงินที่
ใช่กลับไปกลับไปจุดธูปใช่ไหม ก็ซื้อเลขนั้นแหละ
อือฮึ
ก็ถูก
แล้วใครแนะนำให้พี่มาสักลายมือ
มีเพื่อนแถวบ้าน
เขามาสักไปแล้ว
ใช่
แล้วเป็นยังไงอะ
เขาก็มีชีวิตที่ดีขึ้น เขาก็เลยถามเราว่า ถ้าอยากรวยอะ ให้เข้าไปศึกษาในนี้ก่อน
แสดงว่าเขาเห็นพี่มีปัญหา
ใช่
เขาเห็นพี่หนูใช้คำว่าเขาเห็นพี่เครียดแล้วก็สายตามัน ไม่สดชื่นเนาะคนละ
ใช่
เขาเลยเขาเลยบอกแนะนำพี่วิธีนี้เลยเหรอ
ใช่ เขาบอกให้หนูไปศึกษาดูก่อน ทีเนี้ยหนูไม่ได้ศึกษาหรอก หนูมาเลย
อือฮึแล้วพี่เห็นชีวิตเขาดีขึ้นจริงๆ
ใช่ หนูก็เลยมา
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วเนาะ
ใช่ ทีแรกอะ ทุ ตักถุงเงินไปก็ยังไม่
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไรแต่พอตักถุงทองไปดีมาก
ตอนสักถุงเงิน แต่ละคนไม่เหมือนกัน แสดงว่าใช้เวลาสักถุงทองทันที
ใช่
เห็นผลทันทีของพี่เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่มีเส้นถุงเงินน่ะ
ทันทีเลย
ค่อยๆขึ้น
ใช่ แต่ถุงเงินน่ะจะช้าหน่อย แต่ถ้าเกิดสักถุงทองเลยอะ ดิ
ความรู้สึกของพี่นะแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่
แล้วคนนั้นเขาสักชุดไหนอะคนที่แนะนำพี่อะ
นี่แหละคือถุงทอง
อ๋อแสดงว่าสักถุงเงินพอหยิบจับเงินได้ก็เลยมาเพิ่ม
ใช่ ดีขึ้นก็เลยมาสักถุงทอง พอกลับไปก็ดี ๆ ดีขึ้นตามลำดับ
มีนะเราก็มีความสุข
ใช่
อะไรที่ทำให้ถ้าเราคิดว่าเราทำแล้วมีความสุขก็น่าลองนะพี่เนาะ
ใช่ ก็เลยแนะนำเพื่อนหลายคนแล้วแหละ
อือฮึ
อยากให้มาแบบเหมือนชีวิตเราดีขึ้นน่ะ
ก็
จากที่แบบทุกข์กินไม่ได้นอนไม่หลับ
คิดไม่ผิด
ไม่ผิดที่มาตรงนี้
ก็คุ้มเนาะ
คุ้ม
ดีใจนะ
ดีใจแล้วก็ได้คืนหมดแล้วด้วย
ได้คืนหมดแล้วด้วย
<chuckles> ที่มาสักอะ
อ่ะได้ค่าสักคืนแต่วันที่ถูกหวยแหละ
ใช่
เพราะว่าเวลาลูกค้ามาสักเพิ่มน้องปาก็ไม่ได้คิดเต็มทั้งหมดก็หักส่วนลดไปนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็น้องปาขอให้พี่มีชีวิตใหม่ที่ดีได้คนดีได้ลูกค้าดีขอให้มีชีวิตใหม่เลยแหละชีวิตเก่าเราไม่สบายใจนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ตอนเนี้ยนะ จากแบบที่เคยเป็นแบบตอนเนี้ย จากหลังมือเป็นหน้ามือแบบ
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ
ค่ะน้องปาดีใจด้วยนะคะจับเงินแสนเงินล้านนะหลังจากนี้
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ